ถ้าจะให้เร็วเนาะอันนี้คุณครูแบบเสนอนะแบบเป็นวิชามารเลยก็คือนักเรียนห้ามนั่งเรียงเองถ้าหนูนั่งเรียงเองจะเสียเวลามาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพลวันนี้เราจะมาตีโจทย์ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้มาถึงข้อที่หกแล้วข้อที่หกเนี่ยถ้านักเรียนพิจารณาสแกนสายตาคร่าวๆเนี่ยเรากำลังจะเห็นว่าอุ้ยตายแล้วมีข้อความมาให้ห้าข้อความและแน่นอนก็คือโจทย์กำลังจะให้เราเรียงลำดับข้อความ ข้างต้นให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการทำข้อนี้เนี่ย ถ้าจะให้เร็วเนาะอันนี้คุณครูแบบเสนอนะแบบเป็นวิชามารเลยก็คือนักเรียนห้ามนั่งเรียงเองถ้าหนูนั่งเรียงเองจะเสียเวลามากเพราะฉะนั้นแล้วเขามีช้อยมาให้เราจะใช้ช้อยให้เป็นประโยชน์เมื่อพิจารณาดูอ่ะไปดูช้อยก่อนดูข้อความแรกดูข้อความที่หนึ่งของแต่ละช้อยเนาะจะมีขึ้นต้นด้วยข้อความที่หนึ่งบ้างนะคะขึ้นต้นด้วยข้อความที่สามบ้างขึ้นต้นด้วยข้อความที่ห้าบ้างนะอันนี้เนี่ยเราพิจารณาแล้วเราเห็นว่าโอกาสที่มันจะขึ้นต้นด้วยความข้อความที่หนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากทำไมคุณครูถึงบอกว่ามีโอกาสน้อยอ้าวก็มันมีช้อยเดียวที่มันขึ้นต้นด้วยข้อความที่หนึ่งดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าข้อความที่หนึ่งเป็นข้อความแรกเนี่ยเขาจะไม่เอามาเป็นช้อยเขาจะไม่ให้เขาจะไม่วางมันอยู่ช้อยเดียวเขาจะต้องแบบมีสองช้อยเนาะเพราะฉะนั้นก็คือแบบว่าถ้าอันนี้เนี่ยมันวางง่ายไปถ้าข้อหนึ่งเป็นข้อความแรกแล้วเอามาวางเป็นข้อความเดียวเดี๋ยวมันก็จะสามารถตอบได้เลยเพราะฉะนั้น อันนี้เนี่ยให้ตัดช้อยข้อหนึ่งทิ้งไปเลยนะไม่ต้องไปแบบพิลี้พิไลเสียแบบอะไรอาวรณ์กับมันเนาะตัดทิ้งไปเหลือข้อความที่ขึ้นต้นเป็นข้อความแรกเนี่ยด้วยข้อความที่สามกับข้อความที่ห้าดังนั้นก็ให้นักเรียนไปโฟกัสที่ข้อความที่สามกับข้อความที่ห้าแล้วก็พิจารณาดูข้อความที่สามบอกว่าอาคารที่ทำการคลินิกแบ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์เรียงกันสี่ตู้เอาอยู่ดีๆถ้าจะเอาข้อความที่สามขึ้นต้นเนี่ยอยู่ดีๆมาบอกว่าคลินิกอะไรแล้วคลินิกอะไรล่ะจ๊ะใช้เป็นอาคารที่ทำการคลินิกเนี่ยเป็นตู้คอนเทนเนอร์คลินิกอะไรเราไม่ทราบเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่ข้อสามเนี่ยจะเป็นข้อความแรกเนี่ยมันมีโอกาสไหมอันนี้ก็ไม่แน่เนาะไปดูข้อความที่ห้าก่อนเปิดข้อความที่ห้าไม่ใช่ข้อความที่ห้าบอกว่าคลินิกสัตว์ป่าอยู่ในพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอู้ข้อความที่ห้าเนี่ยบอกรายละเอียดชัดเจนว่าเป็นคลินิกสัตว์ป่า และก็เป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นเนาะดังนั้นแล้วเมื่อพิจารณาข้อความที่สามกับข้อความที่ห้าโอกาสที่ข้อความแรกเนี่ยจะเป็นข้อความที่ห้าเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถตัดช้อยข้อสองกับช้อยข้อสามทิ้งได้ตัดทิ้งไปตัดจุ๊บจุ๊บจุ๊บเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เนี่ยโอ้โหง่ายมากเลยเหลือช้อยข้อสี่กับช้อยข้อห้าเราไปพิจารณาต่อว่าจากห้าแล้วไปสามหรือจากห้าแล้วไปสองถ้าเราพิจารณาตรงนี้ได้เราจะได้คำตอบในข้อนี้เลยปรากฏว่าจากห้าไปสามเป็นยังไงจ๊ะอ่ะห้าเนี่ยบอกถึงคลินิกสปาที่มันอยู่ในกรมอุทยานแห่งชาติใช่ไหมลูกส่วนสามอาคารที่ทำการคลินิกเป็นตู้คอนเทนเนอร์เรียงกันสี่ตู้ เออ น่าสนไหมเอ่ยเนี่ยจากห้าแล้วไปสามเนี่ยน่าสนไหมจ๊ะเดี๋ยวเรามาพิจารณากันว่าระหว่างห้าไปสามกับห้าไปสองเนี่ยอันไหนมันจะมีความเป็นไปได้มากกว่ากันเนาะห้าไปสามเนี่ยบอกว่าคลินิกสัตว์ป่าอยู่ในพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติแล้วก็บอกว่าอาคารที่ทำการคลินิกเป็นตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> พูดไปพูดมาแล้วลิ้นพันกันเอาใหม่นะคะอาคารที่ทำการคลินิกเนี่ยเป็นตู้คอนเทนเนอร์อุ้ยตายแล้ว พูดถึงคลินิกแล้วข้อความต่อไปพูดถึงอาคารที่ทำการคลินิกเอ๊ะคือเนื้อความเนี่ยเออค่อนข้างไปด้วยกันได้เนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปเช็คดู choice ข้อห้าก่อนจากห้าแล้วไปสองนะตอนแรกบอกว่ามันอยู่ในบอกพื้นที่ของที่ตั้งของคลินิกนะแล้วไปสองบอกว่าพื้นที่ใช้งานแบ่งตามการจัดการสุขภาพสัตว์ป่าเอ๊ะหนูมันก็พูดถึงพื้นที่นะแต่ว่าในข้อนี้เราควรจะไปโฟกัสเรื่องของอาคารก่อนเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่ามันเป็นการโฟกัสโดยการบอก หนึ่งก็คือบอกพื้นที่ที่ตั้งของคลินิกสองบอกถึงสภาพอาคารที่เป็นที่ตั้งของคลินิกเพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยมันถึงจะเป็นการไปพูดว่าพื้นที่การใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างดังนั้นข้อนี้เนี่ยการเรียงลำดับที่ถูกต้องเนี่ยจากข้อความที่ห้าจึงไปข้อความที่สามเราจึงตอบ choice ข้อที่สี่อืม ตอบ choice สี่ได้เลยเมื่อเราตอบ choice สี่ได้โอ้โหขอไข่เนี่ยเหมือนเป็นข้อแจกคะแนนเลยนะคะเพราะมันถามว่าเมื่อเราเรียงลำดับถูกต้องแล้วเนี่ยข้อไหนเป็นลำดับที่สองอ่ะก็ไปดูสิจ้าลำดับที่สองอ่ะข้อที่สามเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยตอบเลยตอบข้อสามเราก็จะได้คะแนนข้อนี้นั่งยิ้มดีใจอยู่ในห้องสอบนะอันนี้คือการตีโจทย์ onet วิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเนาะในข้อที่หกสำหรับคลิปหน้าเราจะมาดูข้อที่เจ็ดกันต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ